โดนกัน
ก็เงียบ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาเจอวัวดอนอีกดวงแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่า15กับ17มีนาคมกับสนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมเปรียบวันที่16นะครับตอนนี้ เรามาอยู่กับเจ้าปานนะครับ ยกซักไข่โควังเพชรนะครับไข่โควังเพชรกายท่านนึกถึงว่า สถานีรถไฟวังหัวนะครับเตรียมอยู่เป็นป้ายแล้วเมื่อปี2015นี่ก็ยกจากสถานีให้เป็นป้ายกับ <laughs> วันที่1มกราคม2015เป็นต้นมานะครับจากเป็นสถานีมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานปัจจุบันนี้เลือกแค่ป้ายรางๆเลยนะครับรถไฟอย่างจออยู่ครับตรงนั้นแหละกับขายโกวังเป็ดน่าจะอยู่แต่วันนะทุกตองกับนะกาเจ้าข้องก็เป็นนายกนะครับนายกทักนายกทักเป็นกาชอบวัวชนรักวัวชนกาเลี้ยงวัวชนไม่ใช่ยังไงเนี่ยก็ตักทายเลยนะครับกาก็อยากสอบถามพูดคุยนิดนึงครับนะ ครับ มาอยู่กันหลายวันเลยยัง
อยู่กันเมื่อวันที่29ครับ
29กับก็ถือว่าหลายวันพอสมควรเลยนะครับเผื่อต้องการให้วัวคุณเคยกับสภาพพื้นที่นะครับ ว่าก็ชนกัน500,000 บาทนะครับไม่ใจน้อยทีเดียวครับคู่นี้คู่ชนคือโนนำนำคือโนจอมลีลายอดนำชัยเรื่อยไข่ไล่ราชสี จากไก่โกราชสีถาเคนะครับ ชนกันทั้งหมด500,000 บาทนะครับคว้าชนะรับเครื่องทำความเย็นเสื้อท่ามาดด้วยรางวัลเกียรติยศจากคุณชัยยศภูมิเล็กนะครับหรือว่าจังใจพัทลุงครับในทำกล้องทนำตุงโพสเตเดียมก็ขอบคุณ คุณชัยยศภูมิเล็กหรือว่าจังชัยพัทลุงด้วยนะครับที่มอบรางวัลมาให้ ครับชนวันนี้ว่าที่อะไรครับนะ
วัวที่7ครับ
ว่าที่7แล้วครับท่านผู้ชมครับพวกวัวที่ผ่านมาเราเคยผ่านทางเว้นที่นี้มั้งไหมครับ
ที่ทุ่งผู้นี่ไม่ครับ
ไม่นะครับกาถือว่ามาครั้งแรกครับนะ
ครับผม
ครับ อายุว่าเรากี่ปีได้ครับนะ
ประมาณ7 ปีว่า
7 ปีกว่าๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับพวกวัวที่ผ่านมานี้เราชนอยู่ที่ไหนมั้งครับนะ
ชนสตูลครับ
สตูลข้ามครั้งเลยครับมาไกลครับมาไกล
มาจานาที่นาเป็นไล่ครั้งที่สี่ครับ
หน้าเป็นลากครั้งที่สี่
แต่ก็มา จนาปากพ้นครั้ง
ชนะปากพ้นครั้งที่ห้า
ครั้งที่6ที่
ครั้งที่6ชายข้าววัวไส้กับเที่ยวนี้ครั้งที่7เลยนะครับถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกนะ
ครับ
ครับมาชนที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าตึงแมนว่าจะมาชนที่นี่ว่าแรกนะครับ แต่ว่า6ครั้งที่ผ่านมา ก็ผ่านการเดินทางมาแล้วนะอย่างน้อยชนสตูลและผ่านมาชนที่ปากพ้นนะครับนะแล้วก็มาชนที่สายข้าวเขาก็เรียกมาเชียดนะก้อนครั้งแล้วคือสายข้าวเดี๋ยวนี้ก็ชนในจังหวัดก้อนลาวครับที่สนามแห่งนี้นะครับ ครับกาวัวสมบูรณ์ดีครับนะ
ครับสมบูรณ์ดี
ครับตั้งใจชนเลยนะ
ครับ
การนี่คือวัวที่มาอยู่ขอกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆกันแน่นอนแล้วครับวันที่17ท่านก็จะได้เห็นวัว อีกหนึ่งคู่เอกของวันที่17นะครับโนดจอมลีลายอดนำชัยชนกับ นำโชคเรือเจ้าปานตัวที่ท่านเล่นอยู่ในจอนี้ครับกาวัวที่7กับเข้ามาเป็นแรงใจนะครับกับวัวคู่นี้ก็มาเป็นแรงใจให้กับน้องอูดนายสนามนะครับ ถึงทำรายการดีๆให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับ ครับท่านผู้ชมครับที่เราเห็นก็ผ้าเปล่าโอนนี่ครับอยากเข้าใจว่าผ้าไว้กินเองนะครับ เยื่อนกินเองได้ครับแต่น้ำมีเอาไว้วัวชุดที่รักเรากินนะครับทางเดียวว่าโรนตับแหลบยากน้ำจังนะครับแต่ว่า วัวต้องได้กินที่ซึ่งดีว่าบำรุงดีที่สุดนะครับ เรามาอยู่กับขอข้อง ครับอยู่กับขอกล้องโนตครับ โนตจอมลีลานะครับโนตจอมลีลายอดนำชัยเรื่อยไข่ลายราชสีห์ก้องนองโจกุล ขายโคราชสีห์ถาแค่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เนี่ยน้ำที่ก็ตอกนี้ครับ น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าครับเปล่าน้ำว่าเปล่าน้ำเปล่าชั้นดีนะครับ ตั้งที่เราอยากจนปากเองเราขยายกินนี่แต่ว่าต้องวัวต้องยิ้มก่อน <laughs> ครับอายุว่ากี่ปีได้ครับนะ7 ปีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับอายุว่า7 ปี ชนวันนี้ว่าถี ซี่นะครับสร้างว่าที่บ้านมาเราเคยผ่านกันจนระน้ำตรงโพมั้งไหมครับ ไม้ที่มากลางแหลกมานะครับแล้วว่าหนึ่งว่าสอง
ว่าเด็กตาม
ว่าแหลกตาลำ เราเชิญนั่นไหมว่าแหลก
ไม่นาน
ไม่นานเป็นเตาเป็นร่องกับมันนั้น
เป็นโต
เป็นเตากับนะว่าสองครับ
ปากคนครับ
ปากพ้นครับว่าสาม
ปากคน
ปากพ้นว่าซี่ ทีเนี้ยนะกับท่านผู้ชมกับกาชนอยู่ปัตตาลุงสามว่าที่ผ่านมา ชนว่านี้ว่าที่ซี่มาจนเดินทางว่าปะนั้นนะออกนอกพื้นที่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับทางขูเลยครับ ครับเมื่อเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมโนดน้ำนำโชคหรือเจ้าปานของนายกซักขายโกวังเพชรมาแล้วเที่ยวนี้เรามาอยู่กับโนดจอมลีลายอดนำชัยเรื่อยไข่ลายราชสีห์ของน้องโจกุลขายโคราชสีห์ตาแค่ขอบคุณที่มาครับ